อ้าวไง เรา ชื่อออมสินนะ ยินดีที่ได้รู้จัก วันนี้เราจะมาให้ทุกคนดูว่าวิธีการสร้างตัวละครเรามันเป็นประมาณไหน ถ้างั้นไปดูกันเลย ลืมใส่ <laughs> ปกติ เคยใส่นะ หรือเปล่า จำไม่ได้น่าจะไม่ใส่หรือใส่ไม่แน่ใจช่างมันเถอะ ก็ไม่มีอะไรนะพวกนี้ ก็จะใส่เอฟเฟกต์แนะนำ ให้ใช้เป็นเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์อะไรนะ อันนี้เราไม่รู้อะไม่แน่ใจจะเอาไง อันนี้นะ สีอ่อนสุดเลย สีเขียว คือแล้วก็ไม่มีอะไรละ เสร็จแล้ว น้องตัวอื่นเดี๋ยวก็จะมาทำ บ๊ายบาย